ลูกแม่สามคน พ่อไปทำงานเป็นไงหมดเลย งั้นไปทำงานก่อนนะ ลาก่อนล่ะ ไปแล้วนะ ทำไมปกติจังเลย ก็ปกตินะ ไม่เห็นได้ทำอะไรเลย ก็มีแค่ไปทำงานอย่างเดียว แล้วก็ไปอันนั้นอันนั้น โห รถ จักรยงก็ไม่เก็บ ทำได้อย่างนี้สิ โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วนี่ เราอยู่ตรงนี้กัน เข้าไปทำงานดีกว่า อึบ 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 ไป เฮ้อ ทำอะไรก็ไม่รู้เลย ทำงานดีกว่า 2 โมงผ่านไป 2 โมงแล้ว มาแล้ว เข้าไปดูลูกกับเมีย ดูหมาหน่อย โห เจ้าโดดี้ เจ้าโดโด้ เจ้าโดโด้